ผมพาน้องผมเข้าไปในห้องเหมือนห้องห้องเชือดอะ ปึ๊บแล้วจังหวะผมไปเห็นพอดีเฮ้ย ผมก็เลยพาน้องผมออก ผมก็เลยไปหาคนเนี้ย คือว่าผมจีบอยู่เหมือนกันผมกับเพื่อนผมเนี่ยที่ไฟกันจีบอยู่นะคนละวันนะ ผมหันไม่เห็นพอดีเลยเฮ้ยผมก็พาน้องผมออกเอาไอ้นี่เข้าไปดีกว่า เราก็นั่งใช่ไหมติดกำแพงมันมีคนเดินเข้ามาเราไม่เคยรู้จักเขานะเขาก็เดินมาบล็อกบล็อกส้วมอยู่ตรงนู้นเขาก็เดินผ่านมา เราก็นั่งคุยกันอยู่เผลอใจอ่ะ
อืม
มันเตะเข้าเราเดี๋ยวเนี่ย
อ้าว
ปั้ง ฟันแตกเลยนะ แล้วมันก็เดินไปเยี่ยว
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type two คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับ ถ้าพูดถึงตระกูลโอรสเนี่ยหลายคนคิดถึงเออตีโอรสปาโอรส หรือแอลโอรสนะครับ แต่สำคัญตอนนี้เนี่ยไม่มีโอรสไหนดังเท่ากับคนนี้ไปแล้วนะครับ คุณหนูโอรสหรือคุณหนูฮกซุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกโอรสเขาหมั่นไส้คุณหนูไม่ตอนนี้ดังเหลือเกิน
<laughs>
ได้คุยกันไหม
คุยกันคุยกันทุกวัน
เออ เออ แล้วไงเขาว่าไงบ้าง
คุยกันทุกวันไม่ไม่คุยคุยคุยเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เดี๋ยวนัดนัดรวมกัน
นัดรวมโอรส
ใช่
เจนไหน รุ่นไหน
ศูนย์หนึ่งเลย
แล้วศูนย์สองอ่ะ
ศูนย์สองเขาไม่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 มา
อ๋อ เอาช่องศูนย์หนึ่งอย่างเดียว
ศูนย์หนึ่งอย่างเดียว
นัดเมื่อไหร่บอกนะจบกล้องไปถ่าย จริงๆ จริงๆ บอกด้วยนะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวนัดรวมกันอยู่
เดี๋ยวจะกล้องไปถ่าย ว่าแต่พี่จะโดน โดน โดนทีนไหมไม่โดนนะ คุณหนูรับประกันนะ จริงๆจะไปถ่ายอยากอยากเจออยากเจอหลายๆคนเนี่ยเพราะว่า เรื่องโอรสเนี่ยอาจจะแบบว่าเรามีความรู้สึกว่าเป็นตระกูลตระกูลนักเลงอ่ะเอาพูดแบบตรงๆสับคนที่ คนที่ อย่างเราที่อยู่ในวงการนะแต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ มีความรักใคร่สามัคคีกันพอสมควรทีเดียวและสำคัญเนี่ยเรื่องราวในอดีตของพวกเขาเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยพวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหม
ใช่
อืม หลายคนก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะเออก็คุณหนูก็บอกว่ายังไม่ตามไปเนาะเคยอืมทีนี้วันนั้น
ยังยัง
อี พี ที่แล้วคุยกันแล้วก็บอกว่าคุณหนูเนี่ยมีน้องๆอยู่ทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน
เจ็ดคนใช่ครับผม
เจ็ดคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ก็จนผมย้าย
ย้ายไป
ผมย้าย
ไปไหน
ผมย้ายไปมุทิตา
อ้าวทำไมอยู่ๆอัปเกรดอ่ะ
ก็ ผมไปเกมผมเกมผมไปไปเล่นเขา ไปเล่นเขารอบนั้นผมไปเล่นเขา
เล่นเขาที่ไหนในที่อยู่ในบ้านกรุณาหรอ
ใช่ ผม
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ผมไปเล่นเขาผมผมแอบชอบเขาอยู่อะไรเงี้ย เล่นเนี้ยแบบ ผมพาน้องผมเข้าไปในห้องเหมือนเหมือนห้องห้องเชือดอ่ะ ปุ๊บแล้วจังหวะผมไปเห็นพอดีเฮ้ย ผมก็เลยพาน้องผมออก ผมก็เลยไปหาคนเนี้ย คือว่าผมจีบอยู่เหมือนกันผมกับเพื่อนผมเนี่ยที่ไฟกันจีบอยู่นะคนละวันนะ ผมหันไม่เห็นพอดีเลยเฮ้ยผมก็พาน้องผมออกเอาไอ้นี่เข้าไปดีกว่า
เจ้านี้เขาไปเชื่อ
ใช่
คนที่แปดหวังจะเป็นคนที่แปดไหนบอกไหนทีพีที่แล้วบอกว่ามีเจ็ดคนพอแล้ว โอ้นี่มันนี่มันโกหกต่อหน้าสื่อ
ไม่ได้โกหกคือว่าผมชอบเขาแต่ยังไม่มาเป็นน้องผมไง
อ๋อ
ใช่
ถ้าเขาถ้าเขาโอเคก็เป็นคนที่แปดอะสิเออ
ใช่เขายังเขายังไม่โอเค
เพราะฉะนั้นก็ไล่น้องออกไปหวังจะเชือดเขาเออแล้วไง
ใช่ผมก็เลยไปคุยกับเขา
เออ
ว่าเข้าห้องดีกว่าอะไรเงี้ยเขาบอกให้ไปผมก็เลยเตะหน้าเขา
เตะเลยเหรอ
เตะเลย
อืมมันไง
ผมเตะเลยเขาก็วิ่งไงเขาวิ่งไปนู่นเลยหาเจ้าหน้าที่
อืม อืม
แล้วเขาก็ไปจี้ผม
อืม
แล้วผมก็ขึ้นห้องไม่ว่าขึ้นหอเขาย้ายผมประมาณทุ่มฝ่า ย้ายผมไปมุทิตา
เราเอากันตอนนั้นเลยเหรอย้ายตอนนั้นเลย
ใช่วันนั้นเลยทุ่มทุ่มฝ่า
เหตุผลคือ
เหตุผลคือว่าผมอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าผมอยู่พวกนี้จะอยู่ไม่ได้ คือเช้าถ้าลงมาผมลงมาเนี่ยเช้าเนี่ยพวกนี้ก็ต้องโดนอีก
ไอ้น้องคนเนี้ยน้องคนที่แปดว่าที่น้องคนที่แปด
ใช่ ใช่เขาก็ต้องโดนผมอีก
อืม
ยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกแน่
ต้องมาเป็นคนที่แปดให้ได้เอาง่ายๆใช่ไหม
<laughs> ใช่
คือไม่เสร็จไม่เสร็จคืนนี้ก็ต้องไปเสร็จคืนต่อๆไปเอาง่ายๆอืม
<laughs> วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะได้ก็ได้
คุณหนูนี่มากเหมือนกันเนอะ
<laughs> มากอะไร
เซ็กมากอะเซ็กจัดอะ พี่จะโดนเตะไหมอย่านะอย่าเพิ่งทำงานนะ ถามมาอย่าเพิ่งทำงานนะอย่า
อยู่เฉยๆก่อน
ยืนใจก่อนโอ๊ยโอ๊ย
อยู่เฉยๆก่อน
อยู่เฉยๆก่อนนะอย่าเพิ่งนะพี่แซวเล่น เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วก็เราคืนนั้นเราก็ย้ายไปมุทิตาเลย
ย้ายมุทิตา อันนั้นคือรอบสี่แล้วนะ
อืม
รอบสี่แล้ว
ตอนนั้นรู้สึกโกรธไหมโกรธโกรธไอ้ว่าที่น้องคนที่แปดไหมว่าไปไปจี้กับเจ้าหน้าที่อ่ะ
มันก็
ทำจริง หรือมีเครื่องนิด
มันก็มีเคืองว่าทำไมไม่มาคุยกันวะทำไมต้องไปจี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึงคือเข้าไปจี้พร้อมกันเลยนะ
ๆอืม อืม
เพื่อนผมเนี่ยมันไปเกม ไปเกมสูบยา
อืม
ไปเกมสูบยาแล้วมันบอกว่ายาผม
อืม
มันก็เข้าไปจี้อีก
อ้าว
บอกว่ายาผม
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
เราก็เลยเจอสองสองเรื่องเลย
สอง ใช่เขาเลยย้ายผมสามคน
อืม
มีผมไอ้มาดแล้วก็เล็กไก่ฟ้า
อ้าวสามหัวโจกเลย
อืม ใช่
ไปพร้อมกัน
เพราะว่าถ้าผมไปคนเดียวอ่ะเดี๋ยวสองคนนี้ก็ต้องแก้ให้ผม
อืมอ๋อก็ต้องเอาคืนเด็กพวกนี้อืม
ใช่ ใช่เพราะผมย้ายไปแล้วอย่างเงี้ยเขาเลยเอาผมสามคนไปเลย
อืมอืม อืมย้ายไปไหน
ย้ายไปมุทิตา
โอ
ตอน้นั้นตีก็อยู่ตีเพิ่งมา เพิ่งมาแล้วก็อยู่กับผมเนี่ยแหละตีเพิ่งมาตีก็โมโหอยู่เหมือนกันตีแต่ตีก็ไม่ได้ทำอะไรนะตีก็อยู่นั่นน่ะอยู่บ้านสิบหกไร่
อืมอยู่ที่บ้านกุณาต่อไป
ใช่ ใช่
แล้วก็ย้ายไปมุทิบ้านมุทิตา
ย้ายมุทิตา
อืม
ขึ้นไป ไปมุทิตาขึ้นไปหอหอสาม หอสามมันจะเป็นหอเด็กโต หอ
ตอนนั้นก็กี่โมงแล้วตอนที่ไปถึงที่นั่นอ่ะ
ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มกว่าแล้วอืมอืม
ใช่สองทุ่มเพราะว่าเอาผมมาประมาณทุ่มนิดหน่อยใช่ไหมก็เข้าไปในห้องสมุดเข้าไปคุยกัน เขาถามเขาบอกว่ามันต้องย้ายนะบอกย้ายผมเรื่องอะไร ผมผิดเรื่องอะไร เขาว่าอธิบายให้ผมฟังนะบอกแค่นี้ต้องย้ายด้วยเหรอผมไม่เซ็นหรอก
อืม
ไม่ว่าย้ายก็ย้ายเนี่ยผมไม่เซ็น คุยไปคุยมาผมเออรำคาญนะ
อืม
เออเซ็นก็เซ็นแต่สองคนนี้ไม่เกี่ยว
อืม
เนี่ยเล็กไก่มาดเนี่ยไม่เกี่ยวไม่ต้องเอาย้ายได้ไหมคือเอาก็เอาผมไปคนเดียวผมไม่ได้ต้นเรื่องสองคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยเลยผมทำอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลยเลย บอกไม่ได้ไปก็ต้องไปด้วยกันหมดสามคน เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันแก้ทำไง เขาคิดไปแบบนั้นเนี่ย
อืม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็น่าจะคิดถูกเนาะ
คิดถูก <laughs> เขาคิดถูกก็แหละที่เอาไปสามคน <laughs> คิดถูกเขาเลยเอาไปเลยมุทิตาไปถึงมุทิตาประมาณสองทุ่มตีไปสองทุ่มนะสองทุ่มผมว่าไปหอสาม หอสามโอ้โห ไปไปเจอหอเด็กโต มีแต่โจทย์ โจทย์ที่ลุมฟันไอ้มาดไว้อะ ใช่ลุมฟันสามารถไว้อะที่บ้านกรุณา
อืม
เขาอยู่นี่กันหมดเพราะว่าลุมฟันเสร็จแล้วเขาก็ย้ายมานี่กันหมด
อืม
ย้ายมามุทิตากันหมดผมก็เดินเข้าหอไป
โอ้โห
ปึ๊บ ผมก็ไปเจอเพื่อนใช่ไหมหอสาม ผมก็บอกถามเพื่อนผมมีอะไรกินหรือวะผมหิวนะหิวนะผมไม่ได้กินอะไรกันเลยนะหิวก็เอามาม่ามาม่าแช่น้ำอ่ะ บีบน้ำออกแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คลุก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 แล้วก็กินกันสามคน กินผมก็นอนเขียนจดหมายหาน้องผม แป๊บเดียวเอง ไอ้มาดเขาโดนดิไปโดนอยู่นู่นหน้าหอ
โจทย์เก่าที่บอกอืมอืม
ใช่ไอ้มาดเขาอยากดูเนี่ยสมัยนั้นจะเป็นช่องห้าเนี่ยหงเหนือมังกรอ่ะ
อ๋อละคร
ที่ว่าใช่แท่งศักดิ์สิทธิ์เล่นคู่กับมาช่า
อืมอืม
ไอ้มาเขาก็เดินไปดูจะไปดูเนี่ยละคร
อืม
ไปโดนเนี่ยวิ่งมาหาผมดิ
อืม
ผมบอกเฮ้ยมึงมึงต้องทำกันแบบนี้ด้วยวะ พวกกูพลาดมาเนี่ยต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมึงทำไมอ่ะหนูบอกไม่ทำไมหรอกพวกมึงทำไมอ่ะพวกมันมีเหล็กตัวขนาดนี้นะแต่ของผมได้ปากกาเลนเซอร์แท่งเดียวเอง
อืม
แล้วมึงเอาไงอ่ะ ไม่จบเหรอ บอกเออเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า ผมก็นอนเขียนจดหมายต่อ มันก็กระจายกันหมดแล้วนอนเขียนจดหมายต่อไอ้มาโดนไปแล้วนะรอบแรก อยากดูหนัง เดินไปอีกรอบ เดินโดนอีกรอบ
มันก็เข้าใจอะนะละครมันยังไม่จบไงมันติดไง
โอ้ มันยังไม่จบแล้ว มันติดมันติดติดจริง
อืมมันติดละคร
ติดจริงนะผมไม่เขียนจดหมายผมก็เดินไปดูเหมือนกัน
เออ
<laughs> ไอ้มาเดินไปดูแล้วโดนอีก
โดนรอบสอง
โดนรอบสองวิ่งมาหาผมอีกบอกเฮ้ยมึงไม่จบเหรอ
อืม อืม
มึงมึงเอาไงวะใช่ป่ะมา
อืม
บอกเฮ้ยหนูมึงใจเย็น เดี๋ยวคุยกันดีกว่า ไอ้แล้วมึงมาทำไอ้มาแบบเนี้ยใช่ป่ะคุยแบบไหนวะ
อืม
เราก็ปากกาแค่ปากกายังไงก็ต้องบวกแล้วตอนนั้นอ่ะอย่างน้อยอ่ะแล้วผมเห็นเลยเล็กไก่ฟ้า ผมยืนได้ไหม ผมลุกขึ้นยืนเลยนะ เล็กไก่ฟ้าแม่งคานเลย คานเหมือนหมาเลย
ทำไมอ่ะ
ขับบ้านนั้นน่ะ
ทำไมต้องทำไมทำไมถึงต้องคานด้วย
จริง คานหลบมาหลบอยู่หลังไอ้มาดอีกทีอ่ะผมแล้วก็ไอ้มาดแล้วก็ไอ้เล็กไก่ฟ้านู่นคานนู่นนั่งอยู่นู่น
โอ้ยเคยเคยใหญ่ครับป้าทำไมต้องคานอ่ะ
ไม่เอาเลย
กลัว
กลัว
โอ้ย โอ้แต่ตอนนั้นคุณหนูไม่กลัว
กลัว ผมไม่กลัวเพื่อนผมโดนอ่ะ
อืมใช่
ใช่ไหมเพื่อนผมโดนอ่ะ
ใช่คุณหนูต้องไม่กลัวเพราะคุณหนูเนี่ยคือปล้นสกอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วจะกลัวทำไมพวกไม่กี่คนเอง
กลัวทำไมใช่กี่คนเอง
เออเราสามคน
เราสามคนเอง
เออบ้านก็โดนไปแล้วอีกคนนึงก็คานเราจะกลัวทำไม
<laughs> โอ้โห คานเขาแค่สิบกว่าคนยี่สิบคนเองอะโถ <laughs> มันต้องมันต้องมันต้องเอาแล้วตอนนั้นมันต้องเอาแต่เล็กไม่เอา
เออ อืม ใช่ไหมอืมอืม เออเล็กไม่เอา
โอ้โหครับบ้านเสียทรงหมดครับบ้านครับได้ไง แต่แต่เอาง่ายเลยที่ครับบ้านทุกคนบอกว่าเขาพูดกันนะหนูให้ครับบ้านได้ไง
อืม
คือทุกคนมันยอมรับผมใช่ไหมผมบอกเออปล่อยเขาเถอะ ขอผมเลยนะพวกแก๊งมังกรดำนะ จะปิดกล่องไอ้เล็กนะ
อืม
ผมบอกเฮ้ยมึงอย่าไปทำเขาเลย กูขอวะ
อืมอืม
มึงปล่อยเขาอยู่แบบนี้แหละ
อืม
เออปล่อยไปเถอะ เออเนี่ยให้เขาอยู่แบบเนี้ยอย่าไปยุ่งเขาเลย
ก็ตอนนั้นเนี่ยที่จะให้คุณหนูตอนที่อยู่บ้านกรุณาที่เขาจะให้คุณหนูเป็นเป็นใหญ่ครับบ้านคุณหนูก็ไม่ยอมเลยบอกว่าจะให้คนชื่อเล็กทำ
ใช่
อืม
ก็ให้เขาขับบ้านไปเขาให้เขาเป็นน้าผู้ใหญ่ไปเพราะว่าเขาก็อยู่มานานเนี่ย
แล้วครับบ้าน อืม ใช่แต่ที่จริงเขาไม่มีอะไรเลยไปกองไปคาน
อยู่มานาน ไม่มีอะไรเลยไม่มีบทนี่มีบทบู๊ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ที่ผมเห็นมานะ
อืม
ไม่มีนั้นแต่ที่ผมเห็นเขามาเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยนะไม่มีบท
อืม
จริงจนแบบว่า เปิ้ลปล่อยตายปล่อยกูจี๊ดปล่อยสารวัตรปล่อยเบบี้ปล่อยบึ้มบั้มปล่อยอะไรพวกนี้ปล่อยหมดแล้วว่าทิดโมงปล่อยจากโกะปล่อย ปู่แฟรงค์ปล่อยจนเหลือเขาอ่ะ
อืม
ก็คือคนเก่า
อืม
แล้วก็เออคนเก่า
อืม
อยู่มานานนาผู้ใหญ่ด้วย
อืม
อายุเยอะด้วยก็
อืม
ขับบ้านไป
เอออ่ะ ก็น่ารักกันเนอะให้เกียรติเขาแต่ว่านาทีตอนนั้นยังไงเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยเราสามคนนะ
ให้เกียรติ สามคนยังไงก็ได้สู้
อืม
ใช่ไหมยังไงก็ได้สู้
สู้ไหม สู้ไหม
สู้ได้ <laughs> สู้
สู้สู้ได้ไหม
สู้ได้ไหมอ่ะสู้ได้แต่สู้ได้ไหม
<laughs> คิดว่าไม่ได้นะ
<laughs> น่าจะจมอ่ะ <laughs> แต่แต่ว่าได้นิดหน่อยก็ยังดีใช่ไหมแต่ก็ยังดีเดี๋ยวที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันดีกว่า
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวคุยกันได้เพราะว่าฝ่ายเราก็เสียเปรียบ โอเค เราก็นั่ง เราก็นั่ง มีผม ไอ้มาด แล้วก็ไอ้เล็ก
อืม
แล้วก็ส่งตัวแทนมาอัด
อืม
มานั่ง
อืม
ปึ๊บ อ๋อบ่อยอัดทำไมต้องทำแบบนี้วะ ใช่ป่ะ พวกกูพลาดมา เอากันแบบนี้เลยเหรอ บอกเออกูไม่รู้ว่ะเฮียกูคุยกับพวกมันแล้วพวกมันก็ไม่ยอมใช่ป่ะ แล้วเอาไงอ่ะ มึงไปถามดิ มันก็อัดมันก็เดินไปไปถามไปคุยอ่ะ บอกขอขอแบบกระทืบหลับอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยอัดอัดเดินกลับมาบอกขอกระทืบหลับเลยบอกให้ไม่ได้หรอก
อืมกระทืบขอกระทืบอับ
ให้ไม่ได้หรอก ติดมากูไม่เคยโดนเลยอาจมึงไปบอกพวกมันด้วยกูให้มันไม่ได้ใช่ป่ะไม่ได้ อัดก็เดินไปไม่ได้ ปุ๊บกลับมาขอแต่ว่าเตะกระเดือกเงี้ย ไม่ได้อาจ
อืม ดูก่อนนะที่ขอขอกระทืบปรับกับเด็กกระเดือกเนี่ยจะเอาใครเอามาหรือหรือทั้งสามคน
สามคนเลย
โอ้ยขอเยอะนะเนี่ย
ขอเยอะดิมันไม่ได้
อืม ให้ไม่ได้หรอก
มันให้ไม่ได้
ถ้าให้สักคนหนึ่งอาจจะให้อ่ะ
ใช่มันมันมันแรงไปมันแรงไปให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
เอออืมอืมอืม อืมอืม อืม
อาจจะเดินไปขอจรวด ขอจรวดนะ
เออนึกออก
ปึ๊บไม่ได้หรอกอาจเชื่อกูหน้าอกกูไม่ดี
อืม
กูให้ไม่ได้จริงๆเออหน้าอกไม่ดีกูล้มล้มมา
เออแล้วกูไม่ไหว อืม
ไม่บอกมันด้วยกูไม่ให้
อืม
มันก็แปลกนะตำหลักเนี่ยนะถ้าเป็นผมผมไม่ขอนะผมไม่คุยนะ
อืม
ผมเล่นเลยนะ ไอ้พวกนี้ขอ
อืม
แต่เขาก็ยังแบบว่าหวั่นๆพวกผมอยู่อะ
อืม
เพราะว่าเราเจอกันมาเรารู้ไง ว่าใครเป็นแบบไหนแบบไหน
ก็ก็คงก็ได้ยินกิตติศัพท์คุณหนูมาก่อนแหละพูดว่าตรงๆอ่ะมันก็คงกลัวๆ
ปึ๊บ ใช่เพราะเคยเคยอยู่บ้านเดียวกันด้วยบ้านกรุณามาด้วย
อืมอืมอืม อืม
ปึ๊บเขาเดินมาอีกรอบอัดเดินมาอีกรอบขอเตะแล้วกันขอเตะหลังสามที เอออย่างเงี้ยกูให้ได้
อืม
เตะหลังสามทีคือไปมาเตะผมไก่มาสองคน
อืม
เตะผมไก่มาสองคนนะ บอกเอออย่างเงี้ยกูให้ได้ไอ้เล็กไม่โดนนะเล็กนั่งสองชั้นเลยนี่นั่งสองชั้นเลยกูไม่ยอมอย่างงู้นอย่างงี้ <laughs> พวกมึงทำมันไม่ได้แล้วกูไม่ยอมแต่เมื่อกี้มึงคานเหมือนหมาแอบหลังกู <laughs> โอ้โหนี่อย่างเงี้ยมึงนั่งสองชั้นเลยกูไม่ยอม มึงเตะมากระทืบอะไรก็ได้ไงอะไรอย่างงี้กูไม่ยอมอ่าเมื่อกี้มึงคานเนี่ยเล็กปึ๊บแล้วก็โอเคเตะหลังสามทีแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะอัด
อืม
เป็นพรุ่งนี้ รอเด็กลงหอไปก่อนเหลือแต่เรา กูถึงจะให้เตะ คือตอนเช้า ลงหอกันหมดเมื่อไหร่คือมันค่อยเตะ แค่นั้นเพราะว่าเราก็ไม่อยากเตะให้ไม่อยากไม่อยากโดนเตะให้เด็กมันเห็น
มันมันเสียฟอร์มอ่ะ
มันเสียฟอร์มเพราะเราว่าขายใหญ่ใช่ป่ะ
อืม ใช่
เราว่าขายใหญ่ เราก็ มันก็โอเค
เราก็ฉลาดเนอะ
แต่เอาใช่ไหม
อืม
แต่ระหว่างที่คุยกันเนี่ย เราก็นั่งใช่ไหมติดกำแพงมันมีเหตุการณ์เนี่ยเด็ แล้วนั่งคุยอัดนั่งเงี้ย มันมีคนเดินเข้ามาเราไม่เคยรู้จักเขานะเขาชื่อวันเด็กสป เขาก็เดินมาบล็อกบล็อกส้วมอยู่ตรงนู้นเขาก็เดินผ่านมา แล้วก็นั่งคุยกันอยู่เผลอใจอ่ะ
อืม
มันเตะเข้าเราเดี๋ยเนี่ย
อ้าว
ปั้ง ฟันแตกเลยนะ
เฮ้ย
มันเตะเลยนะแล้วแบบเราไม่รู้ตัว
อืม
ปั้งเตะเข้าหน้าเราเนี่ยปากเราอะฟันแตกเลย บอกเฮ้ยมึงทำกูเรื่องอะไรเนี่ย
เออมาทำทำไมอ่ะ
เออมึงทำกูเรื่องอะไรเนี่ย ใช่ไหมมึงทำกูเรื่องอะไรเนี่ยแล้วมันก็เดินไปเยี่ยว
เฮ้ย
แค่นั้น พอเราลุกอ่ะพวกมันลุกกันหมดเลยใช่ไหมบอกมึงทำกูเรื่องอะไรเนี่ย ปึ๊บมันก็เดินไปเยี่ยว อ่ะบอกเฮ้ยหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งคุยบ่อยอัดมึงไปเอาขันให้กูดิ เสียเปรียบเยอะเราคิดว่าเสียเปรียบเยอะแล้วตอนนั้นแม่งโดนฟรีแล้วไปเอาขันมาให้กูดิ ขันโอ้โหแม่งฟันเศษฟันก็แตกเลือดก็ออก มันเตะกูเรื่องอะไรวะอัดมันคือใครวะ
อืม
บอกมันก็เนี่ยแหละเด็กที่นี่แหละไม่เคยไปที่อื่นหรอกมันก็อยากแบบว่าจะสร้างชื่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้จะสร้างชื่อ
ใช่เตะขาใหญ่อะ
อืม
เตะขาใหญ่บ้านกรุณาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้สร้างชื่อเลยนะเผลอใจใช่ไหมแล้วผมก็ไปเจอโจทย์ผมตอนนั้นน่าจะเป็นปุ่นปุ่นก็อยู่มั้ง
อืม
ปุ่นเนี่ยผมโดนปุ่นไปชุดหนึ่ง ปุ่นมาปุ่นบอกว่าเฮ้ยจำกูได้ป่ะ
อืม
จำได้ผมจำได้ทำไมอ่ะ ปุ่นใส่ผมเลยนะชุดหนึ่งผมไม่โต้ปุ่นเลยนะ ใส่ใส่จนผมติดบล็อกอ่ะผมผลักเลย บอกพอยัง โอเคพอละ ปุ่นบอกพอละ
อืม อืม
อืมก็คือปุ่นก็เล่นผมไป
อืม
ผมไม่สวนเลยนะ ไม่สวนปุ่นเลยนะ ผมก็ติดบล็อกผมก็มานั่งอีกผมก็โดนคนเดิมเนี่ยไอ้วันเนี่ยเตะผมรอบสองอ่ะ
เฮ้ย ไหวเหรอทนไหวเหรอ
รอบสองมันทนไม่ไหวมันโดนไปแล้ว
เออ
ปวดไปทั้งปาก ฟันเฟินแตกหมดฟันหน้าเนี่ยแตกเลยนะฟันกรามฟันอะไรเศษฟันแตกเต็มเลย โดนเตะไปสองทีแล้วโดนปุ่นไปชุดหนึ่งแล้วเช้าโดนเตะย่อไปสามที สามทีแต่เตะก็ไม่เจ็บหรอกพอเช้าลงมาผมไปเจอน้องผมใช่ไหม เด็กประจวบ น้องผมเด็กประจวบเขาก็วิ่งมาหาผม บอกพี่เป็นไง พูดไม่ค่อยได้ว่ะ ผมบอก <laughs> พูดไม่ค่อยได้ <laughs> มีแปรงสีฟันแบบว่าไอ้พวกแปรงสีฟันเด็กก็วะเอาแปรงสีฟันนี่มาให้ผมโคโดโมะ
อืม อืม
ไอ้ของเด็กอ่ะ
อืม
ขนนุ่มๆอ่ะ
เออ
อืมแปรงยังเจ็บเลยนะ
เออ
โคโดโมะยังเจ็บเลยนะ
เออก็ปากแตกนี่ฟันหักอีก
ใช่มัน โดนไปสองทีอ่ะเข้าปากเลยอ่ะ
อืม อืม
เขาบอกผมก็เลยบอกว่าเบิร์ต ไปมีเหล็กเปล่าเอาเหล็กให้หน่อย บอกมีพี่เดี๋ยวผมไปเอามาให้ น้องผมก็วิ่งไปเอาเหล็กให้ผมหายไปเลยเว้ยเบิร์ตไปไหนวะคือผมจะแก้ไง
อืม
ผมจะแก้ แก้เผื่อได้กลับด้วยและได้แก้ด้วย เบิร์ตหายไปเลย
อ้าว
หายไปไหนไม่รู้ไปนานเลยอ่ะพักนึงกลับมา พักใหญ่เลยนะกลับมา บอกไหนอะเหล็ก บอกไม่มีแล้วพี่พวกมันแย่งเอาแล้ว แย่งเหล็กไปแล้ว เอาไปมอบแล้ว บอกเอาแล้วให้มันแย่งไปได้ไงอ่ะ
อืม
บอกมันตามผมไปแล้วพอผมไปหยิบเหล็กมามันก็เลยแย่งผมไป แล้วก็เอาไปมอบแล้วพวกมันก็เลยเดินมาหาผมพวกฝั่งนู้นนะเขาก็เดินมาหาผม เขาบอกหนู เดี๋ยวเข้าไปในฝ่ายอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเราเคยเป็นโจทย์กันมานานแล้วนะตั้งแต่ปีสี่สิบ
อืม
ก็คือว่าให้มันจบเพราะว่าเหล็กแก ที่จะเอามาให้เบิร์ตไปเอามาผมเอาไปมอบแล้วอืม เอาง่ายๆเลยผมระแวงพวกแก ผมไม่อยาก ไม่อยากให้พวกแกอะไรแกพวกผมอะไรประมาณเนี้ยคือระแวงอ่ะ
อืม
อยู่ด้วยความระแวงอ่ะแล้วคือแบบว่าให้ไปเคลียร์กันให้จบแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบว่า
สันติอืมอืม
เพื่อนใช่ ผมบอกได้ ได้เดี๋ยวผมเข้าไปพูดให้ ว่าเออเราเป็นโจทย์กันตั้งแต่ปีสี่สิบแล้วแล้วมาแบบว่าจะแก้กันอะไรกันแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เลยก็โอเคจบกันก็ได้ ก็น่ะผมก็เข้าไปคุยให้จบแล้วก็มานั่งล้อมวงกัน นั่งสมาธิผมนึกว่าให้ทำอะไรให้มานั่งสมาธิสนามหญ้า
เพื่อ
ไม่รู้ <laughs> สงบจิตใจ <laughs> ไปนั่งสมาธิโอ้โห
สงบไหม
สงบที่ไหน <laughs> กูมาโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ต้องมานั่งสมาธิอ่ะบ้านมุทิตาแต่ผมอยู่ได้ไม่นานแต่ตอนนั้นมีพ่อตู้มาพ่อตู้มาหาพวกผม
เพราะตู้วิ่งมา
มือพ่อตู้เขามามาไม่ได้วิ่งไม่ได้มาวิ่ง
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้วิ่งมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่ามาหาผมสามคนโดยเฉพาะเลย
เออเออ
มาหาผมผมสามคนโดยเฉพาะเลยเพราะว่าฝั่งบ้านกรุณา ไปคุยกับพ่อตู้ ว่าให้เอาพวกผมมาสามคนอ่ะกลับ
กลับไปอืม
ใช่เอาพวกผมสามคนกลับ ปึ๊บพ่อตู้ก็เลยมามาก็เรียกพวกผมสามสามคนไปกระดาษคนละแผ่นแล้วก็ดินสอคนละเล่ม เขาถามพวกผมว่า อยากกลับสิบหกไร่ไหม บอกอยากพ่อ เอาอย่างนี้เนี่ยเอาไปคนละแผ่น ไปนั่งคนละมุม แล้วเขียน ถ้าเรากลับไปเราจะประพฤติตัวแบบไหน
อืม
เราจะเลิกเกเรเลิกดื้อเลิกอะไรไหม เราก็ไปเขียนเลยโอ้โหตั้งใจเขียน ผมกลับไปผมจะเป็นคนดีผมจะไม่เกเรผมจะไม่ดื้อผมจะตั้งใจทำนู่นทำนี่ทำโอ้โหสารพัดเลยเขียนแบบออกมาเลยนะ
จากใจ
จากใจ
จากใจความจริงจากใจ
ไม่รู้คำพูดมาจากไหนในกระดาษนะมันเขียนด้วยมันระบายสิ่งดีๆทั้งนั้น
เขียนเขียนทุกอย่างพรรณนาในจดหมายว่าเราจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
ใช่
เขาจะเชื่อไหมอ่ะ
เขาก็ต้องเชื่อนะเพราะว่ามันมี
อืม
ลายลักษณ์อักษรลายเซ็นลายลายมือเราด้วยไง
โอ้เป็นเป็นคำมั่นหมายสัญญามั่นหมาย
ใช่สัญญากระดาษแผ่นนี้สัญญาเลยคือว่าสัญญาแทนคำพูดไปเลย
อืม เออ อืม
ยังไงเราก็ผิดสัญญาไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวอักษรของเรา
อืมหลักฐานชัดอืม
ปึ๊บ ชัดเจนเลย
อืม
ไม่มีอะไรชัดเท่าเอกสารแล้วใช่ไหม
อืม
ปึ๊บ สิบแปดมีนาวันนั้นต้องไปดูบอลลงไม้อัด เราก็นั่งรอไปดูบอลเพราะว่าไปดูบอลเนี่ยสิบหกไร่เก้าไร่จะมารวมกันที่มุทิตาเราก็จะออกไปดูบอลพร้อมกัน ก็นั่งรอไม่มาสักที สิบหกไร่ออกมาแล้วผมก็นั่งอยู่โรงเลี้ยงวิทยุเจ้าที่ก็วางอยู่ เขามีรายงานเข้ามาบอกว่ามีเด็กหนี สิบหกไร่เขาหนีกันพอออกมาดูดูบอลผู้ไอ้ไดเขาหนีกัน อ่าปุ๊บเขาก็ไม่ให้ออกแล้วทีนี้เขาก็จับได้เขาเอาเข้าไปทีนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วดิ เจอ พี เค เข้าไปนี่งานใหญ่เลยนะ พี เค พระโขนงเนี่ย แก๊งมังกรดำเนี่ย พี เค อ่ะ
อะไรคือ พี เค พระโขนง
ฉายาเขา พี เค เขาเด็กเขาเด็กพระโขนงเป็นเพื่อนกันแก๊งมังกรดำ
อืม
พี เค ก็ประกาศรวมเลยกับพวกไอ้ตีนะเขาประกาศรวมเลยให้ทุกคนมาเลยรวมตัวที่สนามบอล ปึ๊บ พี เค ก็ถามเลยใครไปมั่ง คือวันนั้นเป็นบ้านบ้านเป็นวันที่บ้านแตกละ งานใหญ่เลย พี เค แจกเหล็กเลย
อู้
แจกเหล็กเลย
วันนั้นเนี่ยที่บอกว่าบ้านจะแตกคือบ้านกรุณา
ใช่
พี เค พระโขนงจะเป็นคนนำ
ใช่ เป็นคนนำเลย
แหกบ้านกรุณา
ใช่
ตอนนั้นคุณหนูอยู่ที่บ้านมุทิตา
มุทิตา
แต่ก็รู้เรื่องนั้น
ตอนแรกยังไม่รู้ ไม่รู้นะรู้แค่ ไอ้ไดอ่ะไดมันหนีออกมาดูบอลแล้วมันหนี แล้วเขาก็จับเข้าไปพอจับเข้าไป พี เค เรียกรวมเลย เรียกรวมเลยคือว่าต้องไปแล้ววันเนี้ย
อืม อืมเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องหยุดตรงนี้ก่อนนะเพราะหมดเวลาแล้ว
อืมครับ
คุณหนูนี่รู้ละเอียดมากเลยอ่ะรู้ข้ามบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> อยู่มุทิตาแต่ไม่รู้เรื่องบ้านกรุณาแถมรู้ละเอียดอีกว่ามีการจับไมค์ประกาศโอ้ และและที่สำคัญตอนนั้นมือถือก็ไม่มีนะไปรู้ได้ยังไงไปสารแหน่รู้ก็ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
ไม่มี
อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนูฮกชุนนะครับ
ครับ
คุณหนูนี้จริงๆนะ บางมุมเขาเป็นคนตลกนะแต่บางมุมคุยคุยไปกลัวเนาะอยู่นิ่งๆนะอยู่เท้าเนี่ยอยู่
เริ่มเขย่าแล้วก็ยาว
เท้าเนี่ยอยู่นิ่งๆจนถึง อี พี ที่ห้าสิบนะ ขอขอบคุณคอลลาเจนมีอยู่สูตรนะครับใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสนะครับก็มันเป็นมีคอลลาเจนไดเพปไทด์นะครับที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็มีวิตามินซีนะครับทำให้คอลลาเจนที่คุณทานไปเนี่ยมันก็ซึมได้ง่ายแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดเข้าไปเลี้ยงผิวพรรณที่ใบหน้าตามตัวนะครับผิวพรรณก็จะสดใสขาวจั๊วะนะครับไปแล้วครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ให้แท็กซี่รออยู่หน้าตอกแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแป๊บเดียว
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ไอ้จิ๊บ เมียเมียเก่าไอ้ปาเขาเขาเข้ามาเขาบอก ไอ้หนูตำรวจมาเต็มบ้านเลยแป๊บเดียวเองตำรวจมาเต็มบ้านเลยเนี่ยอยู่ข้างนอกอ่ะ กูไม่ได้หนีออกมานะไม่บอกตำรวจเลย
อืม
แต่ตัวผมมาเข้าไปแอบอยู่ตู้เสื้อผ้า